ครับสวัสดีครับอีสานพันธุ์ปาล์มนะครับบายคำตะกร้าฟาร์มนะครับ วันนี้เราพามาดูกล้าปาล์มน้ำมันสายพันธุ์สาวิตคินาบาลูนะครับ ขนาดของไซส์ต้นกล้านะครับตัวนี้140 บาทนะครับ ลักษณะของเขานะครับตัวนี้จะไม่สูงครับจะสูงอยู่ที่90 เซน จากปากถุง ถึงปลายใบ90 เซนโดยเฉลี่ยนะครับ ต้นนี้มันจะอยู่ด้านนอกของที่เราวางเพราะเราจะวางเป็น แถวเป็นแถวหนึ่งจะมี5ต้นยาวเรียงกันนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านนอกจะโดนแสงนะครับเขาจะไม่ยืดเขาจะ ขึ้นโคนต้นดูจากโคนต้นของเขานะครับลักษณะโคนต้นจะใหญ่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าไม่สูงนะครับเพราะว่าเขารับแสงเพียงพอเขาจะไม่ยืดนะครับเราจะเลี้ยงแดดนะครับตัวนี้ ลักษณะของสีเราไม่ได้แต่งภาพนะครับเราปล่อยเป็นตามนี้เลยมันจะโดนแสงแดดตอนเช้านะครับประมาณนี้ ใครอยากรู้ว่าต้นกล้าเป็นยังไงก็เข้ามาดูเองที่แปลงนะครับต้นละ140นะครับ ส่วนตัวนี้จะอยู่ด้านในอยู่ตรงกลางของร่องที่เราวางเขาจะยืด เนื่องจากเขาต้องพยายามที่จะรับแสงเขาจะยืดตัวให้สูงขึ้นแต่ข้อเสียคือ โคนต้นเขาจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านนอกนะครับอันนี้ก็จะเอียงเองออกมาข้างๆเนื่องจากมารอรับแสงนะครับตามทฤษฎี นะครับส่วนข้างในจะเป็นกล้าปาล์มนะครับนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนมากถ้าเขาไม่สูงเขาก็จะโคนใหญ่ แต่ถ้าต้นเขายืดสูงเขาก็จะโคนเล็ก ตาม ธรรมชาติของพืชอยู่แล้วนะครับถึงตรงไหนที่มันมีแสงถึงอะไรมันจะยืดไปหาเอง แต่ถ้ามันอยู่ใต้หรืออยู่ข้างในมันพยายามยืดตัวให้สูงขึ้นเพื่อที่จะรับแสงให้เพียงพอต่อการสังเคราะห์อาหารนะครับ ก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจนะครับตัวนี้คือไซส์ที่เรา แบบ คละส่งคละจำหน่ายนะครับผมแจ้งลูกค้าหลายท่านแล้วนะครับ แต่บางท่านก็เอาไปขายต่อนะครับเอาไปทำกำไรขึ้นนะครับจาก ที่ที่อยู่แถวแถวนั้นนะครับ ที่ เป็นญาติพี่น้องกันนะครับแจ้งเข้ามานะครับราคาเขาสูงมากเหมือนกันนะครับแต่ละแปลงราคาสูงเหมือนกัน นะครับบางเจ้าก็เอาไปทำกำไรได้นะครับอย่างเช่นแถวบึงกาฬเนี่ยเขาเอาไปทำกำไร เขาไปเลี้ยงประมาณสัก2 เดือนนะครับเขาก็จะคืนฟอร์ม นะครับตัวเนี้ย อันนี้ผมก็จะทำให้ลูกค้าครับตัวเนี้ยลูกค้าจากทาง เซกาบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับตัวเนี้ย เขารับหมดนะครับเพราะว่าเขาเคยเอาไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับต้นเล็กกว่านี้ด้วย ตอนนี้กำลังสวยนะครับตอนนี้ก็กำลังปรับที่นะครับก็รอให้ทางเราทำให้นะครับทำฟอร์มให้มันเต็มที่ขึ้นมาให้ใหม่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมให้คนงานไปตัดไม้มาทำแปลงเพิ่มนะครับโดยจะวางออกให้กระจายออกให้นะครับ โอเคครับ ก็พามาดูกล้าปาล์มต้น 140 บาทนะครับพอใจก็ซื้อครับ ไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อนะครับ เน้นมารับเองมาดูของเองนะครับ เน้นมารับเองมาดูของเองนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ไม่เอาแบบนั่งเทียน หรือวิดีโอคอลดูนะครับ ไม่เอาไม่เอาครับ